ช่วงนี้มาดูความเคลื่อนไหวของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า ไอ โอ ซี นะคะมีการตรวจสอบสารต้องห้ามในนักกีฬาย้อนหลังไปตั้งแต่ช่วงการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนลอนดอน สองพันสิบสอง ค่ะพบว่ามีนักกีฬาที่ใช้สารต้องห้ามมากถึง
ครับ
สิบสอง คนเลยนะคะในจำนวนนี้มีทั้งนักกีฬาที่ได้เหรียญทองเหรียญทองแดงแล้วก็ที่ไม่ได้เหรียญรวมอยู่ด้วยค่ะ
อืม
ครับใน
ครับ
สิบสอง คนนี้นั้นปรากฏว่ามี เจ็ด คนที่ได้เหรียญรางวัลนะครับ เจ็ด คนนี้ก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง เหรียญทองคือยูลียา ซาราโพวานักวิ่งวิบาก สามพัน เมตรหญิงจากรัสเซีย สอง เหรียญเงินจากรัสเซียแล้วก็ สอง คนครับเป็นนักยกน้ำหนักหญิง แล้วก็สองเหรียญทองแดงนั้นมี สี่ คนเป็นนักยกน้ำหนักหญิงจากเบลารุส สอง คนมอลโดวา อาร์เมเนีย แล้วก็นักกีฬาอีก ห้า คนที่ไม่ได้เหรียญแต่ก็เข้าข่ายการใช้สารต้องห้าม ก็คือนักกรีฑาและนักยกน้ำหนักหญิงจากประเทศจอร์เจียคาซัคสถาน รัสเซีย แล้วก็ยูเครนจะเห็นว่าเป็นทางฝั่งยุโรปตะวันออกซะส่วนใหญ่เลย
ค่ะ
ใช่ครับ อย่างไรก็ตามนะครับจากการตรวจผลโดปย้อนหลังของกีฬาโอลิมปิกเกมฤดูร้อน สองพันแปด แล้วก็ปี สองพันสิบสอง นี่คือสอง สองครั้งที่รวมกันทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม ราย ปรากฏว่าตรวจพบสารการใช้สารกระตุ้นเนี่ยทั้งหมด แปดสิบสอง คนนะครับ ซึ่งขณะนี้ทาง ไอ โอ ซี เองก็จะดำเนินการตรวจย้อนหลังต่อไปอีกอย่างแน่นอนนะครับ เป็น
ครับ
เรื่องที่โอ้โหตอนนี้ทั่วโลกจับตามองเป็นอย่างมากเลยนะครับ